น้ำท่อมมาส่งแล้วครับ เอาไปวาง รับเงิน
Wow. Wow.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม GTA FiveM ประเทศ Amazing City นะครับ มาพบกับน้องไดโนอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้น้องไดโนจะมาซื้อเรือนะครับ หลังจากที่น้องไดโนนั้นได้ทำงานเก็บตังค์เป็นระยะเวลานานนะครับ ตอนนี้น้องไดโนมีตังค์อยู่ 200,000 กว่าเลยเนี่ย 280,000 เลยนะ แล้ว น้องไดโนได้ทำการถอนเงินออกจากบัญชีธนาคารจนเกลี้ยงเลยครับเนี่ยตอนนี้เหลือ0 บาท <laughs> เหลือ0 บาท ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องไดโนจะได้มาซื้อเรือแล้วนะครับ มาเลย ปึ๊บ เรือลำนี้ไม่เอา ลำนี้ 270,000 ใจจริงคืออยากได้เรือลำนี้นะ แต่ว่าตั้ง 470,000 เนี่ยโอ้โห แค่ทำงานหาเงิน 200,000 นี่กว่าจะได้นะบอกเลยว่าประเทศนี้เงินทองหายากมากครับนะเงินทองนี่คือมีค่ามาก นี่คือ 270,000 นี่คือแบบปาดเหงื่อนะ <laughs> หลายวันเลยเนี่ย งั้นเราก็เอาเป็นเรือลำนี้เลยกันแล้วกันครับอุ้ยน้ำมัน 27% กดเรื่อยๆก่อนมันจะได้สุ่มน้ำมันนะ โอเค น้ำมัน 45% นะครับนั้นก็ซื้อเลย ยืนยัน เรียบร้อยเงิน 270,000 โดนหักไปแล้วครับ <laughs> เหลือตังค์อยู่ 18,000 <laughs> จากนั้นก็ มาเราไปเกาะกันเลยดีกว่าตอนนี้เริ่มมืดค่ำแล้วอะ จะไปล่าสัตว์ตอนนี้เลยดีไหมเนี่ย เริ่มมืดแล้วอะไม่เป็นไร ไม่ใช่อุปสรรคของเรานะครับ เบิกเรือเลย นี่เรือของน้องไดโนนะครับไปเลย มุ่งหน้าสู่เกาะครับ เกาะอันไกลโพ้นโอ้ยเด้งเด้งเด้ง แล้วตรงนั้นก็มีเรือรบด้วยครับโอ้โห ลำเบลเลอร์เลยอ่ะน่าเข้าไปสำรวจจังแต่ว่าเอาไว้ก่อนครับเรื่องเรือนะ เรือลำใหญ่นั้นเรามาที่เกาะดีกว่าครับโฟกัสมาที่เกาะนี่ไงข้างหน้าเรานี่เองนี่คือเกาะที่น็อตไดโนอยากมานะครับ ตอนนี้น้องไดโนมีเรือเป็นของตัวเองแล้วนะครับน้องไดโนสามารถมาเกาะตอนไหนก็ได้ ดูนั่นสิ ดูป่านั่นสิช่างอุดมสมบูรณ์ยิ่งนัก ไปขึ้นเกาะกันเลย ข้างหน้าที่ท่าเทียบท่าเรือนั่นอยู่ข้างหน้านั่น มาถึงแล้ว เกาะที่เราต้องการนะครับเอาเรือมาเก็บก่อนเลยเฮ้ยอย่าชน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  ถ้าเกิดว่าชนขึ้นมานี่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย แต่ว่าแต่เอาเรือเก็บตรงไหนวะเนี่ย จุดเก็บเรือตรงไหน อ๋อนี่ไงข้างฝั่งนู้น เก็บเลยโอ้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 ยชนนิดเดียว โอ้ยชนนิดเดียวเหลือ 88% เลยเหรอเกินไปเปล่า เรือนี่พังง่ายมากครับ เดี๋ยวขอเรียกเรือมาดูอีกสักรอบสิเรือสุดที่รักของน้องไดโน เรียกเรือ ขอดูเรือก่อนว่าเรือสภาพเป็นยังไง สภาพเหลือ 88% น้ำมันเหลือ 39% ครับเดี๋ยวลองเติมน้ำมันดูหน่อยสิ ลงจากตรงนี้เติมน้ำมันยังไงวะ ใช้น้ำมันเดียวกันกับรถยนต์ได้ไหมเนี่ย อ๋อใช้ได้ โอ้ยใช้ได้นี่ โอ้ยอย่างนี้ก็เข้าท่า ใช้ได้อยู่ เติมให้เต็มถังเลยครับ มา โอ้เกี้ยง <laughs> เกี้ยงถังโอ้โหเติมทีเกี้ยงถังเลยเนี่ยไปเอาเรือไปเก็บแล้วเราก็ขึ้นเกาะดีกว่านะแต่นี้ต้องขับอย่างระมัดระวังครับเพราะว่าชนสะกิดแค่นิดเดียวเหลือ 83% อ่ะ เรือพังง่ายมากครับ เอาละจากนั้นน้องไดโนก็ต้องมาซื้อปืนก่อนนะครับเพื่อที่จะไปล่าสัตว์นะครับ นะที่ซื้อปืนก็อยู่ตรงนี้ กด E อ้าวไม่เห็นขึ้นมา อ๋อต้องเข้ามาใกล้ๆก่อนนะครับปืนล่าสัตว์ จัดไปเลย 1,000 ครับนี่ได้มาแล้ว ไหนดูปืนหน่อยสิ ไดโนเสาร์ถือปืนครับผม <laughs> ปืนไรเฟิลด้วยนะครับตอนแรกคิดว่าเป็นปืนลูกซองนะครับจริงๆแล้วมันเป็นปืนไรเฟิลเนาะปืน ทาบศิลาโบราณนะครับแล้ววิ่งมาเข้าป่าทำไมมันเป็นปืนโบราณนะครับก็คือเวลาเราจะยิงคือเราต้องเล็งยิงแล้วก็แบบยิงดีๆนะเพราะมันยิงได้ทีละนัดนะครับถ้าเกิดว่ายิงออกไปแล้วนี่ reload นานมากครับกว่าจะ reload เสร็จนะ <laughs> คือมันเป็นแบบใส่ลูกกระสุนเข้าไปแล้วก็ใส่ดินปืนอะไรประมาณเนี้ย ไปเดี๋ยวขอไปเบิกรถก่อนกันแล้วกัน นี่ครับเอารถขนวัวมาล่าสัตว์นะครับ <laughs> ทีนี้เราก็ขับไปที่ล่าสัตว์เลยครับ ไปเลยมืดๆอย่างนี้แหละนะ ล่าสัตว์ตอนกลางคืนครับผม โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่ล่าสัตว์แล้วนะครับเป็นจุด ล่าสัตว์เป็นบ้านคนรวยคนหนึ่งที่แบบปล่อยทิ้งร้างเอาไว้เป็นป่ารกทึบแล้วก็มีสัตว์เข้ามาอาศัยอยู่นะครับ ไม่เราไม่เข้าไปข้างในคือเคยเอาเข้าไปแล้ว รถยางแตกครับไม่รู้ว่า มันโดนลูกหลงหรือมันมีคนเกลียนมายิงยางรถแตกครับผมก็เอาไว้ข้างหน้าดีกว่านะ แล้วก็ล็อกรถด้วยนี่ ไปล่าสัตว์กัน ได้มีสัตว์ให้ล่าสักตัวไหมโอ้ มันเล็งยากอย่างนี้คือชุดไดโนเสาร์มันบังอะครับต้องขออนุญาตปรับเป็นแบบ FPP นะครับก็คือปรับเป็นโหมด FPP นั่นเองขออนุญาตปรับสักครู่นะครับโอเคตอนนี้เราก็ต้องมาอยู่ในโหมดนี้นะครับโหมดที่เป็นแบบ FPP นะครับก็คือโหมดที่เห็นปืนนั่นเองโหมดนี้จะยิงง่ายที่สุดนะครับนะเล็งยิงง่ายมากๆเลยบอกเลยว่าแม่นด้วย <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดมุมมองนั้นอ่ะมันจะยิงยากครับ อ่ะ นี่ จอด ลุกเหรอลุกเหรอโป้งก็ให้อีกนัด นี่ครับมันเป็นปืนโบราณครับมันยิงได้ทีละนัดนะครับยิงแล้ว reload นะครับไปเก็บหมูเลย เอ๊ะนั่นเสือดำนี่นะ นัดเดียวจอดเก็บเสือดำก่อนดีกว่า โอ้ง โอ้ง เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าเข้ามาเฮ้ยเฮ้ย โอ้เกือบไปแล้วสิดีที่ยิงทัน เอาละครับตอนนี้กระสุนผมก็เหลือเพียงนัดเดียวแล้วครับ มีคนชนหมูให้อ่ะ ปักเขาให้ กระสุนหมดแล้วเฮ้ยหมูไม่ตายหมูไม่ตาย กระทืบ กระทืบกระทืบ กระทืบ โอเคตาย กระทืบจนตายครับผม <laughs> โอ้นัดสุดท้ายนี่คือยิงมันไม่ตายครับเราต้องกระทืบครับโอเคตอนนี้กระสุนก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคือเราไม่สามารถล่าสัตว์ต่อได้แล้วครับถึงเวลาที่จะต้องกลับเมืองแล้วครับนี่คือการมาเกาะด้วยเรือส่วนตัวนะครับ <laughs> โอ้ยได้ เนื้อสัตว์ ก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับเนี่ยแต่เอาจริงคือถ้าจะให้คุ้มนะต้องฟาร์มให้เต็มกระเป๋าครับส่วนที่ขายได้ราคาดีที่สุดคือพวกหนังสัตว์ครับหนังหมูหนังเสืออย่างเงี้ย ขายได้ราคาดีส่วนเนื้อก็ ราคามันก็จะน้อยลงมาหน่อยนะครับ ไปถ้างั้นเราก็ต้องกลับเมืองนะครับมีเสือดำยืนอยู่ข้างหน้าโอ้ต้องมีปืนนี่คือลั่นเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าไม่มีปืนอ่ะ เสือวิ่งติดด้วยอ่ะโอ้โหหมูวิ่งติดกระทืบสักทีดีไหมกระทืบสักทีดีไหม นี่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 พอแล้ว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  หมันไส้เฉยๆครับหมันไส้ <laughs> พอแล้วพอแล้วคือเราไม่โลภมากครับเราเอา ของเก็บดีกว่าไป ดังนั้นก็สำหรับ เกม GTA FiveM ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้ มาต่อในคลิปต่อไปนะครับน้องไดโนก็อาจจะเป็นกะลาสีเรือนะครับรับส่งคนจากเมืองไปเกาะนะครับก่อนอื่นที่จะปิดคลิปก็ขอจัดการไอ้เสือดำนี้กับหมันไส้ครับ <laughs> โอ้ย